ติดตามห้องข่าว NBT กันต่อนะครับช่วง NBT Talk สนทนาเราวันนี้เราจะไปติดตามความคืบหน้าของสถานการณ์ปัญหาหมอกควันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งตอนนี้ล่าสุดเป็นอย่างไรบ้าง เราจะไปพูดคุยกับคุณชนะแพ่งพิบูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับท่านรองผู้ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิรศักดิ์ครับ
ครับท่านรองผู้ว่าครับณขณะนี้สถานการณ์หมอกควันในพื้นที่เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เรียนอย่างนี้นะครับสถานการณ์หมอกควันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่วันนี้อากาศดีครับท่านครับ
ครับ
หมอกควันปกคลุมเนี่ยถือว่าเบาบางลงนะครับทัศนวิสัยเนี่ยเมื่อเช้าช่วงประมาณสักสิบนาฬิกาผมได้นั่งเฮลิคอปเตอร์นะครับไปยังอำเภอแม่แจ่มก็ได้สังเกตว่าทัศนวิสัยก็อยู่ที่ประมาณ
ครับ
ห้าถึงหก กิโลเมตรก็ถือว่าดีนะครับ
ครับ
แต่จากการตรวจ การทางอากาศเนี่ย พบว่ายังมีจุดนะครับจุดเผาไฟหรือจุดไฟไหม้ในพื้นที่สูงซึ่งเป็นพื้นที่ทำกินของพี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ที่อำเภอแม่แจ่มแล้วก็อยู่ที่อำเภอเชียงดาวนี้ยังมีอยู่นะครับประมาณประมาณ
ครับ
เจ็ดถึงแปด จุดก็ได้สั่งการให้หน่วยพื้นที่นะครับเข้าไปดำเนินการดับไฟนะครับในประการที่สองในตัวเมืองเชียงใหม่ขณะนี้ดูสภาพลมเนี่ยจะเป็นลมลมเบาๆนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะพัดพาหมอกควันที่ปกคลุมในช่วงเช้าเนื่องจากว่ามีความกดอากาศนะครับอากาศเย็นในช่วงเช้าก็จะกดหมอกควันนี้ลงมาแต่ในช่วงก่อนเที่ยงจนถึงเวลานี้ขณะนี้สภาพมันลอยขึ้นที่สูงแล้วก็อากาศถือว่าแจ่มใสครับอากาศดีครับ
ครับ ครับ ครับแสดงว่าตอนนี้ปัญหาที่ยังอยู่คือช่วงเช้าใช่ไหมครับท่านรองผู้ว่าครับ
ทีนี้ใน ครับผม ใช่ครับช่วงเช้าเนี่ยประมาณสักหกนาฬิกาถึงประมาณสิบนาฬิกานะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องนี้เนื่องจากมีความกดอากาศอากาศเย็นก็จะกดลงมานะครับ
ครับมีประชาชนได้รับปัญหาเรื่องของสุขภาพบ้างไหมครับหลังจากที่ผ่านมาหลายวันถึงสถานการณ์หมอกควันณขณะนี้
ช่วงเที่ยงบ่ายจนถึงค่ำนี่ก็จะดี ครับ
ครับสุขภาพพี่น้องประชาชนตอนนี้มีผลกระทบบ้างไหมครับมีได้รับรายงานเรื่องนี้มาบ้างไหมฮะท่านรองผู้ว่าครับ
ก็เรียนอย่างนี้ครับทำทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้วางและก็มีแผนปฏิบัติการในเรื่องนี้
ครับ
ทุกโรงพยาบาลของจังหวัดเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลอำเภอหรือสถานีอนามัยต่างๆเราเตรียมพร้อมในเรื่องนี้สำหรับการรายงานเข้ามาในเรื่องของมีผลกระทบในภาพรวมยังไม่มีนะครับ
ฮะ ครับ
แต่ว่ายังมีพี่น้องประชาชนที่เขามีโรคประจำตัวนะครับผู้สูงอายุโรคประจำตัวคือโรคทางเดินหายใจผู้สูงอายุแล้วก็เด็กเนี่ยทางเนี้ยทางหน่วยต่างๆของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็ได้ชี้แจงทำความเข้าใจพี่น้องประชาชนให้มันระมัดระวังในเรื่องนี้แต่ว่าการรายงานเข้ามาว่ามีผลกระทบอย่างที่น่าน่าเป็นห่วงนั้นยังไม่มีครับ
ครับ ครับอย่างนี้เราจะสามารถสรุปได้ครับว่าปัญหาสำคัญเลยของเหตุการณ์หมอกควันที่เกิดขึ้นสถานการณ์ในขณะนี้สาเหตุหลักๆเลยมาจากตรงไหนครับที่ยังไม่คลี่คลายกัน
ผมเรียนอย่างนี้ครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาสิบเอ็ดมีนาที่ผ่านมาท่านแม่ทัพภาคที่สามและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็คือหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล
ครับ ครับ
ได้มาประชุม ในเก้าจังหวัดนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดเก้าจังหวัดและผู้ปฏิบัติงานทั้งเก้าจังหวัดและได้มอบแนวทางปฏิบัติชัดเจนเลยนะครับ ขณะนี้ทางอำเภอต่างๆของเชียงใหม่เอาเชียงใหม่ยี่สิบห้าอำเภอปรับแผนยุทธวิธีกลยุทธ์ต่างๆก็คือหนึ่งต้องเข้าถึงพื้นที่ที่มันเกิดไฟให้ได้
ครับ
ผมเรียนอย่างนี้ว่าพื้นที่ที่มันเกิดไฟป่าเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติอยู่ในเขตอนุรักษ์ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและกรมป่าไม้ซึ่งเป็นป่าไม้และภูเขาเข้าไปยาก
ครับ
แต่แผนปฏิบัติการครั้งนี้ปรับนะครับให้เข้าไปถึงพื้นที่ที่เกิดไฟให้ได้โดยได้รับการสนับสนุน จากมณฑลทหารบกที่สามสิบสามกำลังพลฝ่ายทหารเนี่ย
ครับ
นะครับ หลายร้อยนายนะครับสนับสนุนการทำงานของอำเภอต่างๆในยี่สิบห้าอำเภอ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมได้มีโอกาสไปอำเภอแม่แจ่ม
ครับ
ไปร่วมกับทางอำเภอหลายหน่วยพร้อมด้วยหน่วยทหารจากมณฑลทหารบกที่สามสิบสามเข้าไปในพื้นที่ไปช่วยกันดับไฟส่วนที่สองก็คือเราใช้มาตรการเข้มเลยครับก็คือมาตรการด้านกฎหมายพบเห็นการจุดไฟเผาไฟเผาป่าในพื้นที่เราดำเนินคดีอย่างเฉียบขาดขณะนี้นะครับวันนี้เนี่ยจับกุมได้สามรายที่อำเภอฮอดก่อนหน้านั้นก็ได้หนึ่งรายที่อำเภออมก๋อย อันนี้เราดำเนินการเนื่องจากว่ามีแผนปฏิบัติการในเรื่องนี้อยู่แล้วว่าวาระนี้สิบห้ากุมภาพันธ์ถึงสิบห้าเมษายนหกสิบวันขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนหยุดการเผาอย่างเด็ดขาดมิเช่นนั้นจะเกิดปัญหามากมายเหลือเกินต่อเชียงใหม่และในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือครับ
ครับ ครับ
วันนี้ได้รับความกรุณาได้รับการสนับสนุนอย่างนี้ครับในตัวเมืองเชียงใหม่จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นในในพื้นดินเนี่ยนะครับบริเวณตัวเมืองเชียงใหม่และอำเภอข้างเคียงและทุกอำเภอเนี่ยจะมีการสเปรย์น้ำโปรยน้ำนะครับเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นก็จะสามารถลดปัญหาหมอกควันนะครับให้
ครับ
น้อยลงไปนะครับ
ในเรื่องของฝนหลวงล่ะครับเห็นบอกว่าตอนนี้มีการบินขึ้นทำฝนหลวงเพื่อที่จะช่วยให้ปัญหาหมอกควันนี้ลดลงมีฝนตกบ้างไหมครับช่วงนี้
กรมป้องกันและบรรเทาครับผม วันนี้ทางศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือได้ไปดำเนินการในพื้นที่ของอมก๋อยนะครับยังไม่ปรากฏว่ามีฝนนะครับเนื่องจากว่าความชื้นในอากาศความความชื้นสัมผัสเนี่ยมันน้อยนะครับแต่เกิดสภาพของมีการหมุนเวียนของลมเกิดขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ดี
ครับ ครับ
นะครับเป็นสิ่งที่ดีแต่คาดว่าในระยะต่อไปเนี่ยการทำฝนฝนหลวงซึ่งข้อสั่งการของท่านแม่ทัพภาคที่สามเนี่ยสั่งการให้ฝนหลวงทำให้มากยิ่งขึ้น
ครับ
ทำทุกวิถีทางและก็ให้เป็น เครื่องบินเนี่ยใช้ตรวจการให้พบ จุด จุดที่เกิดไฟให้ได้เพื่อที่จะแจ้งหน่วยที่เกี่ยวข้องเข้าไปดำเนินการในพื้นที่ให้ได้โดยเร็วครับ
ครับตอนนี้พี่น้องประชาชนต้องเตรียมตัวยังไงไหมครับหลังจากที่ปัญหาหมอกควันอาจจะเริ่มเจือจางแล้วแหละการออกจากบ้านตอนนี้ไม่ต้องมีการสวมหน้ากากอนามัยในการป้องกันบ้างไหมครับหรือว่าสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติครับแต่ว่าอย่างนี้ครับผู้ที่อันนี้เราก็แจ้งประกาศเตือนไปแล้วนะครับเรื่องของผู้สูงอายุ
ครับ
และก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวที่ผมกล่าวไว้แล้วเนี่ยถ้าจะออกจากบ้านจะสวม
ครับ
หน้ากากกันฝุ่นละอองอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็ก็สามารถทำได้และก็โดยภาพรวมอากาศดีครับ ในภาพรวมผมคิดว่าอากาศของเชียงใหม่ยังยังเป็นจังหวัดที่น่าท่องเที่ยวและอยู่ได้อย่างสบายครับท่านครับ
ครับเครื่องบินนี้ไม่มีปัญหาทัศนวิสัยในการลงจอดเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีปัญหาครับทัศนวิสัยขนาดนี้ครับและนอกจากนั้นกองทัพอากาศครับได้สนับสนุนเครื่องบินครับ
ครับ
บี ที หกเจ็ด จำนวนสองเครื่องนะครับในช่วงกลางวัน สองเที่ยวแล้วก็บ่ายอีกสองเที่ยวนะครับในการโปรยน้ำเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้มากยิ่งขึ้นบริเวณตัวเมืองเชียงใหม่บริเวณท่าอากาศยาน นครเชียงใหม่
ครับ
ก็ทำให้บรรยากาศของเชียงใหม่สดชื่นจุดสดชื่นขึ้นครับท่านครับ
กับท่านรองผู้ว่าครับคิดว่าปัญหาหมอกควันนี้จะสามารถคลี่คลายได้เห็นบอกว่าตั้งเป้าคือ สิบห้า เมษายนนี้ต้องหมดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับสิบห้า
ครับ
เมษายนขณะนี้ผมเรียนอย่างนี้ว่ากำลังพลเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากทางฝ่ายทหารและฝ่ายต่างๆเนี่ย พอสมควรนะครับที่จะเข้าไปในพื้นที่ใน
ครับ
ยี่สิบห้า อำเภอวันนี้ปรับแผนปฏิบัติการให้สามารถที่จะเข้าไปในพื้นที่ที่เกิดไฟให้ได้เร็วที่สุดสามารถดับไฟให้ได้มากที่สุด และก็สิ่งหนึ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ใน ยี่สิบห้า อำเภอโดยเฉพาะอยู่บนพื้นที่สูงที่ก่อให้เกิดเพลิงไหม้หรือเผาไฟในป่าเนี่ยจะต้องลดลงให้ได้นะครับขอความร่วมมือทุกฝ่ายที่จะทำในเรื่องนี้ให้ได้ครับท่านครับ
ครับ อย่างนี้เราจะมีมาตรการเพื่อการป้องกันในปีต่อไปไหมครับว่าเราเห็นแล้วว่าปีนี้ปัญหาจุดใหญ่ๆสำคัญสำคัญนั้นเกิดจากการเผาวัสดุทางการเกษตรหรือว่าชาวบ้านมีส่วนร่วมด้วยอย่างนี้เรามีการวางแผนล่วงหน้าครับว่าปีหน้าเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาดังกล่าวนั้นเราจะมีการวางมาตรการยังไงบ้างครับ
ก็เรียนอย่างนี้ครับเรื่องนี้ได้มีการประเมินประเมินผลในปีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเสร็จเรื่องนี้ก็จะมีการประเมินผลว่าเราจะแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้อย่างไรอย่างเช่นในพื้นที่การเกษตร
ครับ
ในพื้นที่อนุรักษ์ที่ห้ามอยู่แล้วนะครับพื้นที่การเกษตรเป็นพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนเข้าไปอยู่ไปทำกินตามมติครม.เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับแต่เราไม่ได้ให้เผาป่า
ครับ
เราไม่ได้ให้ตัดต้นไม้ในเรื่องนี้ต้องขอความร่วมมืออย่างนี้ ต่อไปนี้มาตรการก็คือทางตำบลและหมู่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านจะต้องมีข้อมูลสำหรับผู้ที่ชอบไปล่าสัตว์ผู้ที่ไปชอบหาของป่าหรือไปหาพืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับออกไปหาแล้วต้องเผาเผาป่าในช่วงของกุมภาถึงเมษาอย่างเงี้ยต้องมีทะเบียนเมื่อมีทะเบียนบุคคลเหล่านี้จะต้อง
ครับ ครับ
เอาเข้ามาเพื่อที่จะมาพูดมาคุยสร้างความเข้าใจให้ได้ถ้ายังไม่เชื่อฟังมีการให้ใบแดงนะครับต่อไปนี้ใบแดงก็คือไม่สามารถที่อยู่ในพื้นที่นั้นได้เพราะคุณกระทำผิดกฎหมายอันนี้คงจะต้องเฉียบขาดมิฉะนั้นแล้วก็จะเกิดปัญหาในเรื่องนี้อย่างไม่มีที่ที่สิ้นสุดและบุคคลเหล่านี้ทำอย่างไรและทางราชการจะ จะอะไรครับจะหาอาชีพ
ครับ
ที่ไม่ต้องเผาป่าให้กับเขาเรื่องนี้นั้นทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็จะได้มีการประชุมปรึกษาหารือเพื่อกำหนดเป็นแผนยุทธศาสตร์นะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้วัสดุทางการเกษตรที่อยู่ในหลายพื้นที่อย่างเช่นอำเภอแม่แจ่มปลูกข้าวโพดประมาณแสนกว่าไร่นะครับที่เหลือจากข้าวโพดก็คือซังข้าวโพดนะครับเร็วที่สุดกำจัดว่าโดยเร็วที่สุดประหยัดที่สุดก็คือการเผาทำอย่างไรเอาซังข้าวโพดเหล่านี้เอามาทำเป็นเชื้อเพลิงเอามาทำเป็นผลิตพลังงานไฟฟ้าหรือทำอื่นๆที่เป็นปุ๋ยชีวภาพ
ครับ อืม ฮะ ครับ ฮะ
อย่างเงี้ยจะต้องทำอย่างเป็นระบบและทำอย่างจริงจัง
ครับผม
ถึงเวลาหรือยังที่อำเภอแม่แจ่มจะมีโรงไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิงจากซังข้าวโพดเนี่ยเป็นไปได้หรือไม่สิ่งเหล่านี้จะต้องพูดคุยกันและก็วางเป็นแผนยุทธศาสตร์ของจังหวัดต่อไปครับ
ครับ ครับผมขอบพระคุณมากครับท่านรองผู้ว่าครับ
ครับครับท่านครับยินดีครับ
ครับ สวัสดีครับ เราพูดคุยกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ คุณชนะแพ่งพิบูลย์ถึงสถานการณ์หมอกควันในพื้นที่เชียงใหม่ขณะนี้ ท่านบอกนะครับว่าสายซะหน่อยเลย สิบโมงเช้าไปนั้นอากาศก็เริ่มเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ หมอกควันจางลงไป ยังไงยังคงเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวอยู่เสมอสำหรับเชียงใหม่ครับ